จะไปแล้วนะคะ จะไปฮับอะตอม ไปดูกันเลยค่ะ จะไปฮับอะตอมแล้ว ไปกันเลยค่ะทุกคน กำลังจะไปนะคะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยว เข้าไป ทุกคน วันนี้ ทุกคนเตรียมตัวดูขึ้นไปรับน้องชั้นสามนะคะ นั่นไงอะตอม นั่นไงอะตอมทุกคน เห็นน้องไหมนั่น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  นั่นเห็นน้องไหมทุกคน ตรงนี้ด่ะ ไปดูกัน <laughs> นี่ค่ะทุกคนน้องเรา นี่ค่ะ <laughs> ขึ้นมา มาขึ้นค่ะ โอ้ย มาขึ้นข้างหน้า อย่าไปขึ้นข้างหน้าแหม